อ่ะมาอยู่ผมมาดำเนินเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Escape Jungle Obby ซึ่งเป็นเกมแนวกระโดด Roblox เหมือนเดิมเลย แต่รอบนี้เราอยู่ในตีป่านะ ซึ่งบอกเลยว่านี่ไงป่าโคตรสวย ผมก็ไม่รู้มาได้ไงเหมือนกัน เริ่มเลยดีกว่าให้เพื่อนวันเดย์ เอ้เพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ป่าเว้ยนี่คือ jungle เราออกมาจาก camping ของเราตอนนี้ต้องหาทางออกแล้วล่ะกูหนีทำไมอ่ะผมก็ไม่รู้ว่ะแต่เราต้องหนีก่อนเริ่มมาก็ข้ามใครตายวะน่ะไม่รู้ไม่ใช่เพื่อนผมเริ่มมาเราข้ามมาก่อนเลยลงมานี่ไอ้คุณผู้ชายทำอะไรอ่ะน้ำตกมันสวยอ่ะเพลินๆนะลุยกันต่อดีกว่า โดดข้ามตอไม้นี่ชั่วนี่เลยว้าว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 เกือบตายเกือบตายเหยียบนี่ checkpoint เฮือเชื่อโดดนี่เหยียบข้ามไปข้ามสะพานมาเหยียบนี่เลยให้เพื่อนวันเดย์มีอะไรปะวะมึงต้องใช้ทางแพลตฟอร์มนี้ในการเดินไปนะเว้ยระวังด้วยโอเคได้เลยปะเราข้ามไปเลยดีกว่าซึ่งเห็นว่าเกมนี้เป็นเกมน่ารักน่ารักดีเผื่อใครว่างๆอยากลองมาเล่นดูก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะตอนนี้ก็ข้ามไปก่อนนี่เลยนี่เพลินๆไป Roblox ง่ายๆเหยียบ checkpoint โอเคนี่คืออะไรดอกบัว เห็นดอกบัวในคิวๆเหยียบง่ายๆชมพูเหลืองน้ำเงินนี่สีอย่างสวยมานี่โอเคเหยียบนี่หัวหัว ชึบชึบว้าวเกือบโดนทุกคนต้องอย่าลืมว่าเกม obby เนี่ยห้ามโดนน้ำผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมกลัวเปียกมั้งไปดีกว่าเฮือขึ้นนี่ไอ้เพื่อนวันเดย์มีอะไรวะนี่คืออะไรไอ้เพื่อนมันดูบล็อกแปลกๆนี่สิวะป่ะโดดข้ามมาเลยดีกว่า มันคือบล็อกอะไรวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนี่หยดเหยียบไปก่อนเหยียบตรงนี้เชื่อโอเคพักก่อน checkpoint วู้ฮู้ลุยต่อเหยียบนี่ วิ่งวิ่งวิ่งว้าววับวับวับไปชึบนี่มันกูมันเก่งจังวะนี่กูเล่นปากกลัวโคตรโหดเลยกูโดดขึ้นนี่เลยไปกันต่อเนี่ยชิบหายแล้วกูคงต้องลงมานี่ฮึบโอ้เกือบไม่รอดเดินออกขวาไปแบบนี้ฮึบกิ่งไม้โอเคฮึบเหยียบนี่เฮ้ยคุณผู้หญิงผมก็ลงไปหาเราผมแป๊บหนึ่งอ้าวโอ้ไปละผมไปแล้วลาก่อนว่ะโทษเทคนเก่งเท่านั้นที่จะรอดว่ะผมไปแล้วเว้ยวู้ฮู้ ฮึบมานี่โอเคนี่คือดอกไม้โดนเหยียบดอกไม้ทำไมกูตัวจิ๋วจังวะนี่มันป่าโอ้กับล่วงนี่มันป่าอะไรวะเนี่ยทำไมกูตัวจิ๋วจังนั่นสิผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่นี่ที่ไหนนะฮึบโดดเกาะทวันโอ้โหเฮ้ทวันถือว่าสวยใช้ได้ไม่ใช่จุด PNG ฮะโอ้สไปเดอร์แมนเหยียบ checkpoint เฮ้ยเพื่อนว่าไงวะเฮ้ยเพื่อนไปบัวมันรดน้ำต้นไม้เว้ยเพื่อนจะได้ปีนขึ้นไปได้โอเคได้เลยเราแค่ต้องปีนว่ะฮึบฮึบชึบโอเคเอามานี่ผมได้ water can รดน้ำเลยฟึบเย็ดเฮ sparkle แล้วมันก็สร้างขึ้นมาปะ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 ชาวสวนงงไม่รู้ว่าแต่กูปีนกูคืนมาละโอ้โหเยเคมีถ้ำแม่งไม่เคยรอดจริงๆเกม obby เนี่ยกูเข้าถ้ำทุกรอบเลยฮึบเชื่อมากูพร้อมแล้ววู้ฮู้ผมมันนี่ ต้องไม่ลืมเกม obby มักจะมีลาวาไปละกูคุ้นๆว่ะโอ้ยนี่ผมคิดเองหรือว่าที่นี่มันคุ้นๆว่าเหมือนผมเคยมาที่นี่แล้วเลย ผมว่าใช่ว่ะผมเคยมาแน่ๆเลยไอ้เพื่อนวันเดย์กูว่ากูเคยมาที่นี่นะ ผมน่าจะเคยมาที่นี่ให้คุณผู้หญิงขอโดดข้ามหน่อยครับโทษทีไม่ได้จะเสียมารยาทแต่มันเร็วกว่าถ้าใช้วิธีนี้ไอ้เพื่อนมึงรอกูแป๊บหนึ่งให้ขอบคุณที่รอว่ะปีดแป๊บฮึบจ้ามานี่ไอ้เพื่อนมึงรอกูก่อนกูเราวิ่งไป ฮึฮึเหยียบนี่ว้าวว้าวฮึชึบนี่โดดตามเพื่อนเฮ้ยจริงมึงโดดตรงๆก็ได้เนี่ยไอ้ที่มึงจะโยกโยกโยกทำไมเนี่ยเอามานี่ checkpoint ว้าวกับลวกว้าวว้าวเหยียบนี่ไอ้เพื่อนมึงเหยียบตรงนู้นไปแล้วก็ผ่านลาวาไปให้ได้นะเว้ยแล้วว่าหมดเวลา ฮะเวลาไหนวะไม่เห็นจะมีเวลาเลยอ๋อ เหยียบนี่ ฮ่าต้องรีบไปวิ่งฮึชั่ววิ่งฮึบ วับวับวับฮึบตึ๊ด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 วับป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 ั๊บนี่เป็นไงล่ะมึงกูรอดกูรอดกูรอดเหยียบนี่เลยอ่ะเชี่ยต้องรีบต่อโอ้โหเย็ดเข้นี่เวลาจำกัดก็ไม่รู้ว่าใครมาสร้างเทคโนโลยีอะไรในนี้เนี่ยเอื้อออกมานี่โอ้โหเย็ดเข้ Welcome to the jungle คงต้องลุยกันต่อโดดนี่ ตอนนี้มีโอ้โหเกือบล่วงฮึบเชื่อฮึบฮึบ คือนี่ตรงนี้ต่อโอเคเฮ้ยมาสวยๆว่ะมาได้เรื่อยๆว่ะเฮ้โดดนี่เอ็ดเค แมกมาเหลี่ยมแมกมา RGB ซะด้วยจะว่าใช้ได้ถือว่าเรืองแสงสวยดีเฮ้ยเพื่อนอย่าบังกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าบังกูเฮ้ยไอ้หน้าขนฮึบนี่ checkpoint เฮ้ยเพื่อนว่าไงวะมั่วกำแพงนี้จะถูกปิดนะเพื่อนต้องหาทางอื่นในการไปต่อโอเคได้เลยคงต้องออกขวาอาวฮึบเหยียบนี่ กดแม่ง โอ้ กูดูอะไรอยู่วะน่ะโอ้โห ผมมันนี่โอเค ผมกลับมา ผมเข้านู่นไปผมโผล่นี่ได้ไงวะโคตรปริศนาลุยกันต่อเฮ้ยเชื่อโอ้โหเย็ดเข้ถ้ำลิงไอ้เพื่อนว่าไงวะว้าวดูนู่นสิเพื่อนนี่มันวัดสุดยิ่งใหญ่เข้าไปดูดีกว่ามึงนี่ก็ขี้สงสัยเนาะเราจะหนีไม่ใช่เอาวะผมไปก็ได้ว้าว แม้กระทั่งในวัดพื้นหรูก็บ้านกูอีกส่วนนี่คืออะไรนี่คือลาวาลาวาเหลี่ยมมันไม่ไหลมาโดนผมได้ไงวะมันเป็นเหลี่ยมวะมันเรื่องแสงได้ไงวะไอ้เพื่อนวันเดย์โอ้โหให้มันตัวอะไรวะน่ะชิบหายพ่นไฟด้วยเมื่อกี้โดนเหยียบนี่เชื่อผมวิ่งมานะไม่รู้กูไม่สนเฮ้ยพ่นไฟโอ้สนใจ super coin เปล่าไม่เชื่อฮึบโดนเหยียบนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บนี่เมื่อกี้กูโดนหักเหกูมาแล้วเข้าปากไปวู้ฮู้ผมมันนี่โอ้โหเย็ดเคถ้าหากกูจำไม่ผิดตอนกูอยู่ข้างนอกมึงมีเขี้ยวไม่ใช่เหรอวะว่าแต่เขี้ยวมันหายไปได้ไง ไม่รู้ไปดีกว่าโอ้โหเย็ดเคนี่มันคืออะไรวะเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าในปากคนเรากระดูกอยู่ตรงนี้ หรือว่ามึงกินกระดูกผมก็ไม่รู้เหมือนกันโดดเหยียบนี่นี่เลยอะเชื่อโอเค นี่คือกล้วย มันคือกล้วย นี่คืออะไรหมายคงไม่ใช่เลเซอร์ในปากไม่น่าจะมีเลเซอร์ถ้ามีก็เฮียละกูเหยียบนี่อ้าวไปทำลิงนี่หว่าลิงกินกล้วยใช่ไหมลิงชอบกล้วยจริงๆทำไมลิงต้องกินกล้วยวะลิงกินไก่ไม่ได้อะจริงๆลิงกินไก่ก็ได้ใช่ไหมใช่ป่ะนี่กูถามอะไรไปวะเนี่ยเมื่อกี้ก็ไม่รู้เรื่องเลยนี่คืออะไรผมต้องเลือกหรือว่ามันเข้าได้เลยขอเข้าซ้ายแล้วกันโอเคคงต้องลุยเลยวู้ฮู้ แค่ความเร็วต้องมีทุกด่าน obby ต้องมีความเร็วโว้กับโดนโอ้รอดวู้ฮู้สวัสดีครับเสียงอะไรอ่ะโอ้โหเฮ้ยไม่ค่อยสู้ดี ไอ้เพื่อนมึงระวังไอ้น้ำที่มันหมุนๆนี่ด้วยนะแม่งโคตรอันตรายเลยไม่บอกกูก็รู้โดนทีตัวไม่รู้อ่ะผมว่านะเราต้องเดินไปเลยว่ะแบบนี้เลยแบบนี้เลยไม่ต้องสนใจเดินไปเลยเดินตรงไปเลยนี่นิ่งๆเลยนิ่งๆเลยตรงไปยาวๆนี่โคตรโหดโคตรอันตรายออกมานี่ว้าวอะไรวะน่ะโอ้ลูกบอลโอ้กิ้งผ่านหน้าไปแล้วโอเคเราก็แค่หลบหลบแบบนี้ไงโหจิ๊บจิ๊บว่ะแค่นี้จิ๊บจอยมึงกิ้งไม่โดนกูหรอกฮ่าว้าวว้าวว้าวอันตรายอันตรายใครมันโยนลงมาเนี่ยมึงเล่นเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยว้าวว้าวว้าวนี่กูไม่ตลกนะเว้ยอย่าโดนผมว้าวฮ่าฮ่าฮ่ากูรอดแล้วว้าวผมมานี่โอเคผมเข้านู่นไปมาโผล่นี่ make sense ลงมานี่เลยโอเคข้างหน้านั้นมีอะไรวะน่ะกูว่าไม่ใช่ป่าที่นี่ไม่ใช่ป่าแต่ไม่รู้ว่าต้องไปกันต่อเราต้องลุยจากที่นี่เพื่อ ออกจากที่นี่กันดีกว่าฮึบเชื่อ มาถึงตรงนี้แล้วโอเคมา เหยียบนี่เลยเฮ้ย ถึงเวลาสูตรเดิมรอตรงยาวนี่ผมรอเลยโอเคเราตรงยาวเราตรงยาวเราไม่ต้องคิดอะไรมากเราอ๋อไอ้เหี้ยทำไมกูไม่คิดวะขออย่าผ่านนะครับขอเดินตรงๆนะครับอย่าชนผมหยุดหยุดตรงตรงตรงหยุดหยุดตรงตรงนี่ไงคิดหน่อยก็ดีกูเฮ้ยตรงนี้น่าสนใจเนี่ยตรงยาวไปเลยเนี่ยหยุดหยุดหยุดตรงตรงตรงโอ้ยหยุดหยุดตรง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 หยุดหยุดตรงตรงโอ้ยโดนเชี่ยแล้ววะน่ะสวัสดีครับคุณผู้หญิงชื่ออะไรจอยลีไอ้คุณผู้หญิงเราผมมาโอ้ยเหี้ยไม่น่าตามกูเลยสนใจข้ามด่านเปล่าไม่เฮ้ยคนรอดูนี่ผ่านเฮ้ยโดดนี่อ้าวเชี่ยอ้าวแหมเศร้าเลยกูเฮ้ยมึงลงไปโอเคกูผ่านนะกูขอผ่านนะกูเดินผ่านนะโอเคเฮ้ยผ่านเลยโอ้ยไม่น่ารีบเลยกูสนใจแกมันโหกเปล่าไม่ไม่ใช่แบทแมนผมหมดแล้วใช่ไหมผมผ่านนะอ้าวเชี่ยกูโดนเชี่ยอะไรเนี่ย ตรงนี้ก็ตายตรงนู้นก็ตายอ่ะมุมนี้กูโดนอะไรตายวะเนี่ยผมรอมันลงไปอ่ะผมยืนผมผ่านไอ้กูไม่ผ่านนี่ไงฮะโอ้นี่ผมเกิดเป็นตัวอะไรวะเนี่ยโคตรเท่เฮ้ยลงไปเว้ยไอ้สีเหลืองจะผ่านเว้ยให้กูเดินเฮ้ยลงไปเฮ้ยเฮ้ยมึงอ่ะลงไปเฮ้ยโอเคให้กูโอ้ยเหี้ยกูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยชึบโอเคเหยียบนี่เลยเย็ดเคกว่าจะผ่านไอ้เพื่อนวันเดย์สวัสดีเพื่อนไอ้เพื่อนข้างในของต้นไม้นี่แม่งโคตรแจ๋วเลยอยากเข้าไปดูเปล่าโอเคกูอยากเข้าไปดู ลองเข้าไปดูขึ้นนี่โอเคไปไงต่อคงต้องเหยียบตรงนี้ปับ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 วู้ฮู้นี่เลยใครมันมาต่อทางไว้วะน่ะแม่งต่อส hardcore เลยจิบหายมึงเห็นกูเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ยฮึบเหยียบนี่ปีนขึ้นมา checkpoint พื้นลอยได้เกมเหี้ยนี่กูเจออะไรกูไม่ประหลาดใจละแม่งเจอได้ทุกอย่างจริงๆโอ้ต้นไม้ปล่อยพลังอ่ะกูบอกแล้วหนักเกมเนี้ยหนักเหยียบนี่เอ้ยกระ กูวิ่งเลยกูรีบเลยกูโดดเลยปับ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 ไม่สนแล้วกูวิ่งอ่ะตื่นตื่นตื่นโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เพื่อนกูรอแล้วอ้าวให้แจ๋วเลยเพื่อนโอ้โหรอแล้วที่นี่ปลอดภัยปลอดภัยพ่อมึงอ่ะมึงดูยังไงปลอดภัยเนี่ยเอามานี่เลยโอเคสำหรับ Roblox Escape Jungle Obby เราจบลงไว้ตรงนี้ก่อนมาเลย map น่ารักน่ารัก obby สั้นๆนะสำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากผมตัวลาไปก่อนผมไปละ